Bag สองพันสิบห้า นะคะ วันนี้จะสาธิตวิธีการหุ้มหัวกดนะคะ โดยใช้ฟิล์มหดนะคะ ทีนี้วิธีการวัดอะค่ะลูกค้าให้วัดความยาวของหัวนะคะ ตัวนี้จะวัดได้อยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ แล้วมันก็จะมีความกว้างให้ลูกค้าวัดเพิ่มให้นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สอง เซน จากนั้นก็จะวัดความสูงนะคะ ของบริเวณที่จะหด ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นะคะ ทีนี้เนี่ยฟิล์มที่เราจะใช้อะค่ะจะเป็นไซส์ สองจุดห้า คูณ สี่ นิ้วซึ่งตัวนี้ฟิล์มหดมันจะทำสั้นสุดได้ที่ สี่ นิ้วค่ะ ให้เราลองสวมก่อนนะคะ ค่ะ จะเห็นว่ามันยาวเกิน ตัวนี้ให้ตัดออกสักประมาณ สอง นิ้วนะคะ ก่อนที่จะทำการหดค่ะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราสวมลงไปอะค่ะ ลูกค้าจะต้องล้างนะคะ ล้างเพื่อให้มันติดกับคอขวดลักษณะนี้นะคะ แล้วจับไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเป่าล็อกนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของการเข้าตู้อะค่ะ ตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นล็อกล็อกอ่าล็อกด้วยเครื่องเป่าก่อน เพื่อให้อ่าฟิล์มหัวตาค่ะล็อกกับคอขวดนะคะแล้วค่อยเข้าเครื่องนะคะ แต่ถ้าเป่ามือก็คือสามารถทำได้ตามคลิปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ สนใจสินค้านะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ นะคะ หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ pof pvc ขอบคุณมากค่ะ